เอ้ยจะทำอะไรก็ทำ ถ่ายคลิปแต่งตัว
แต่งตัวอะไรไม่ได้แต่งตัว
แล้วทำอะไรล่ะ หวีผมทาแป้งแต่งตัว
หวีหู
ไม่ใช่หวีผม เออ น้องตองหวีผมน้องพลอยก็หวีผม เป็นเหาบ่ นี่ <laughs> คือว้าว คือว้าวสัตว์
ก็มันคันน่ะ
เป็นเหาก็
ก็อันนี้มันหวีหวีเหา
นี่ นี่เป็นเหามันก็ ถ้าถ้าเป็นเหาอ่ะนี่
เหาควาย
<laughs>
เหาไม่ใช่เขา
โอ้ย โอ้ยก็น้องตองพาพูดเนาะ
เหาไม่ใช่เขา
เขาก็นู่นเราไม่มีไม่มีภูเขาเนาะแต่เนี่ย ก็เราเรียกว่า เหาอ่ะ โอ้แทง โอ้ยเอาอันนั้นไปแทงเดียว
ไม่เห็น
มาแต่งตัวกันเถอะ
อ่ะ มันเอาอันนั้นไปแทงเดียวเนาะ
มาแต่งตัว
ไม่เป็นไรก็ได้
นี่
ไปไปกินโอวัลติน
กินโอวัลตินก่อนพ่อจะส่งให้เธอแล้วนะ
ไม่เป็นไร
หืม
โอวัลติน
ไม่อยาก
อะไร
ไม่อยาก
โอ้ยอะไรก็ไม่อยากไม่อยาก เมื่อไหร่ นะครับนี่ก็
มันเท่ากันไหม
น้องพลอยนะครับ ก็มาเสริมสวยให้น้องตองอีกแล้วแกสิ อยู่บ้านกกอกก็น้องพลอยน้องตองก็เสริมสวยให้กัน แล้วก็พากันทำกับข้าวกิน น้องพลอยก็พาน้องตองหัดทำกับข้าว เดี๋ยวน้องตองก็จะได้ช่วยตัวเองเก่งๆ เพราะว่าน้องตองกลัวน้ำมันนะน้องพลอย
ตอนเล็กๆหนูก็กลัว
อืมนั่นแหละเพราะว่ามันกระเด็นใส่ร้อน กระเด็นใส่น้องตองก็ถูกน้ำมัน รั่วครั้งหนึ่งก็กลัวเลย
เป็นปมด้อย
เดี๋ยว เดี๋ยวพ่อก็จะได้ลงไปทำงานข้างล่างก่อน เดี๋ยวถ้าอยากกินอะไรก็กินเลยนะน้องพลอย
ค่ะ
โอวัลตินก็มีนมก็มี เปิดเอาในตู้เย็น ให้น้องให้น้องตองบอก ข้าวก็กินเลยนะปลาก็อยู่ข้างในตู้นี่
ไม่เป็นไรค่ะหนูรู้แล้ว
มีของกินเพียบอยู่ในตู้ซื้อไว้ โอวัลตินก็เนี่ยมีทั้งไมโลโอวัลตินซื้อครบสามอย่างเลยอ๋อเดี๋ยวไปเอาโอวัลตินมาก่อนอยู่ในรถ คนก็แค้นปก อ่านะครับโอวัลตินอยู่นี่เด้อนี่น้องพลอย เดี๋ยวไปทำงานก่อน เออ ครับแล้วก็เราก็จะเอาไม้แบบมาลง นะครับแล้วก็จะมาตีแบบตรงนี้นะครับสี ก็จะทำครัวป้าแตนนะครับสี
อย่านั่ง
คนไม้แบบเลยนะครับ
นี่อย่านั่งเอาไว้น้ำเสียงเอาไว้ทางผู้หญิง
โอ้โห หมด หมด
มันไปเหรอ
เอาไม่แบบลงมา
มันดำอันห้ามเอาไว้ทางผู้นะ
มามาเร็ว มาไม่แบบลงช่วยกันเด้อ
อืม
สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องหมวดฟืนเดอร์นะครับ ก็ลงไม้แบบนะครับที่ ครัวป้าแตนนะครับ เพื่อจะได้เข้าแบบเทปูนต่อไป
ตอนนั้นน่ะเหลือน้อยนึงเอาย้ายตู้เย็นแล้วเอาเบิดแล้ว ไปกินออกมาแล้ว ยังหื่นอยู่
เดี๋ยวนี้เร็วเลย เออ
อีกสักหน่อย
นี่เดี๋ยวเอาได้เอา
ยังไม่เปื่อย
หนัก นักเหี่ยวฮะ
ใครจะใส่โอ้
มาแล้วบอก
พะแยงนา
นัดบ่ายนะ บ่ายแล้วนี่บ่ายสองบ่าย
เนี่ย
บ่ายสาม
โอ้น้ำเดือดแล้วร้อนร้อนร้อน พะแยงนาแล้วบอก
เออ
ใส่แล้วเพราะว่ามันนั่นตรงนี้
รถปูนมาแล้วบอก รถปูนมาแล้วบอก รถปูนมาแล้วบอก
เอาเรือลงไป
รถเบนซ์นี่ละมา จ้ารถเบนซ์มันเหียมา
คือหอมบักจะแง่งแล้วเป็นแซ่บเลย
นี่ก็
เอากองมาร่วมกันอยู่นี่
เอาไม้แบบมาลงนะคะจะตีแบบเทพื้นครัวป้าแล้วนะคะ
ข้าวเรือลงไป
เราไปช่วยกันขน
เอาบ่ได้ตีบ่ได้บ่ได้
อยู่นี่ละ
ปลาร้านัว
เอาปูนมาก่อนบ่
ยังไม่รู้จักว่าเพิ่นสิเอาอะไรเกียรติเลย
อันนี้เขตเก้าคูณเจ็ด
ปลาร้านัวนัวลงไป
โอ้ยตาย
ใส่ผู้ที่สุดเล็ก
ไปชุดบ่
เคยกับพี่ปูไหม อ้าวนี่ ไป หนักขนาด
หามหาม โอ้ปลาดายลึกว่าปลาดายเจ้า
โอ้ ประดานลุยเดียวเลย
ลุยเลย
โอ้ อ้าว
ช่วยกันคนละไม้คนละมือ
คือมีเอิญแต่หึงแน่ คือมันครบแน่
อันนั้น อันชวนยอดมากพอดี
ผู้บ่าวทรงแดงไงก็
เออ เอา ผู้ว่างขับรถออกเนี่ย
ฮะ
ขับรถออก
เออครับเอาแน่รถน่ะ
ใส่น้ำใบยะนางไปแล้ว
เบิ้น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 
น้ำใบยะนาง
โอ้ยคิดถึงบีเอ็มเลย
เบิ้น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 
ที่ว่ามีเอ็มว่ะ
แม่น แน่นอนได้คุณมือ
มันจะใส่ปลาร้า
แน่นอน
โอ้
รถเนี่ย
อันนี้เพิ่นเพิ่นเอาอันนี้ไปเน่าปูนี่เพราะว่าเพิ่นจะใช้ปูนเป็นเวลาที่นะ
อันไม่ใช่นั่นเหรอคะ
ฮะ ว่าอันต้องได้ตักเข้าไปทางใน คือตรงทางขึ้นบันไดข้างใน
บอมันพูน
อ๋อมันเข้าไปไม่ได้เนาะ
ได้อยู่มาบันได
เอา หาแนว
บ้านๆนะคะใส่นะ
หาแนวจิกเอา
หิ้วได้หัวหน้า
ปากแปรกับลักกี้
เดี๋ยวเดี๋ยวถ้างั้นเอา
หิ้วได้
ก็นอนเย็น
นี่ไปนำไม่อันไอ้
ค่ะ
ๆเพราะว่ามันเป็นทรายเนาะ
สามร้อยนั่นก็เอาไป
เอาไป
เย็นๆ
แล้วก็เอาเอาเอานี่ไปนำเพียเดี๋ยวเบกเอามานี่ก่อนเอาคู่
โอ้ยมีบุญยังชอบเลยนะคะมาเล่น
เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะสำหรับ
ถังคู่ถัง
วิ่ง
เอามาแม่
คลิปนี้
เล่นแบบ
หัวหน้า
ก็
ด้วย
โอ้ยมีความสุข
เอาคู่ถังไปนำ
เอาใส่อะไร
ใส่ขวดไล่ไหม
เอาพูดแล้วมัน
เออคู่ถังไรอันนะ
มองอันทางอะเด้
เดี๋ยวคู่ถังเรามีเดี๋ยวมีคู่ถัง
ใส่ขวดไล่กระบะ
มันล็อก
เท่าไหร่เอามาให้หมด
กระบะจะใส่กระบะนะ
มันอยู่ข้างใน
หืม
บันไดมันอยู่ข้างใน
เอามานอกกระบะ
เออกระบะน้ำคู่ถัง
กระบะปูน แล้วทานเขาเจ้าเอา
เฮ็ดอะไรเนาะ
ไปพุ่นบอก ไปหิวไปพุ่นบอก
เออคู่ทางเอาเนี่ยฮั่นแต่ว่ากระบะมาเอาทางนี้เด้อ
ไป
มาหาเอาที่ก็ได้